รู้หรือไม่ลูกแพร์มีมานานกว่า สามพัน ปีแล้ว ลูกแพร์จัดเป็นผลไม้ที่เก่าแก่ที่สุดอีกชนิดหนึ่ง แต่ในความเป็นจริง ลูกแพร์อาจจะเป็นผลไม้ที่เก่าแก่กว่านั้นได้ครับ โดยนักโบราณคดีและนักพฤกษศาสตร์เชื่อว่าลูกแพร์เป็นหนึ่งในผลไม้ที่มนุษย์เริ่มเพาะปลูกเป็นชนิดแรกๆของโลก โดยมีจุดเริ่มต้นที่ยาวนานกว่า สี่พัน ปี ถึงแม้ตัวเลข สามพัน ปี จะเป็นตัวเลขที่พบเห็นบ่อย แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์จีนได้บ่งชี้ว่ามีการเพาะปลูกลูกแพร์มานานกว่า สี่พัน ปีแล้วครับ บางแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าอาจจะถึง เจ็ดพัน ปีด้วย โดยเริ่มจากแถบเอเชียกลางและจีนตะวันตก ก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วโลกผ่านเส้นทางสายไหมครับ และในสมัยกรีกโบราณประมาณ แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล กวีเอกนามว่าโฮเมอร์ได้ระบุไว้ในมหากาพย์ดิโอเดซี โดยเรียกลูกแพรว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในยุคนั้นลูกแพรเป็นผลไม้ที่มีค่า และเป็นที่นิยมมากในหมู่ราชวงศ์ครับ และถึงแม้ว่าชาวกรีกจะชื่นชอบมาก แต่ชาวโรมันคือผู้ที่จริงจังกับการปลูกลูกแพรมาก เพราะพวกเขาไม่ได้แค่กินสดอย่างเดียว แต่ยังนำไปตุ๋นไวน์และแปรรูปด้วย โดยบันทึกของพีนี่ดิเอลเดอร์นักธรรมชาติวิทยาชาวโรมันได้ระบุว่าในยุคนั้นโรมมีลูกแพรมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ สายพันธุ์ และพวกเขายังรู้วิธีการการตอนกิ่งหรือเสียบยอดเพื่อปรับปรุงรสชาติที่ดีขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจของลูกแพรอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกแพรในสมัยโบราณไม่ได้อร่อยเหมือนทุกวันนี้ โดยลูกแพรโบราณหรือลูกแพรป่าจะมีเนื้อที่แข็งมาก และมีรสฝาดต้องนำไปต้มหรือตุ๋นก่อนถึงจะกินได้ จนกระทั่งในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของลูกแพรในยุโรป โดยเฉพาะในฝั่งฝรั่งเศสและเบลเยียม โดยได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีเนื้อเนียนนุ่มเหมือนเนย แบบที่เรากินกันในปัจจุบันครับ ลูกแพรจึงไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ธรรมดา แต่เป็นผลไม้แห่งประวัติศาสตร์ที่ได้ร่วมเดินทาง และเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมมนุษย์มาอย่างยาวนาน เป็นทั้งอาหารที่มีค่าในยุคกรีกโบราณ เป็นของฝากจากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการสรรสร้างให้มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ